สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะฮะวันนี้ก็นำท่านมาพบกับ Hitachi ZX 200-1 บูมยาว 15 เมตรนะฮะ Hitachi ZX 200-1 นะฮะมาพร้อมขุมพลังเครื่องยนต์ 6 สูบ4จังหวะเครื่องยนต์ Isuzu Direct Injection ครับ 145 แรงม้าครับที่ 2,000 รอบต่อนาทีครับใบ track 80 เซนครับ roller 9 ตัว carrier 2ฮะตัวนี้เป็นตัวบูมยาวจะมี roller 9 ตัวนะฮะ บุงกีเล็กครับ boom arm 15 เมตรฮะ นี่เดินตามตูดเข้าไปยันหน้างานครับ ครับเดินมาได้ครึ่งทางนะฮะสำหรับ Hitachi ZX 200-1 บูมยาว 15 เมตรฮะ กลับมาใหม่ครับหลังจากที่ไปทำ แท็กมาใหม่นะฮะ ใกล้ถึงจุดหมายแล้วฮะ ZX 200-1 ครับบูมยาวพิเศษครับ 15 เมตรครับ ใส่บุ้งกีใหญ่นะฮะบุ้งกีไว้ปาด slope โดยเฉพาะนะฮะ กระหึ่มครับเครื่องยนต์ 6BG ครับ เครื่องยนต์ไดเรกนะฮะ สะใจนะครับบูมยาวครับโอ้โห 15 เมตรฮะ โอ้ ไวครับ มันยาวนะฮะ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะฮะพบกับผมเช่นเคยครับ TANET UBPATAM ครับ วันนี้ก็นำท่านมาพบกับ Hitachi ZX 200-1 บูมยาวพิเศษครับ 15 เมตรนะฮะ งาน เก็บงานนะฮะงานคลองครับ เอาขี้เลนขึ้นให้หมดนะฮะ Hitachi ZX 200-1 มาพร้อมขุมพลังเครื่องยนต์ 6 สูบ 4 จังหวะระบายความร้อนด้วยน้ำเทอร์โบชาร์จอินเตอร์คูลเลอร์นะฮะ 6BG1 ครับ 145 แรงม้าครับ ที่ 2,000 รอบต่อนาทีครับ ใบ track 80 เซนครับ roller 9 ตัว carrier 2 ครับ บุงกีตัวนี้ใส่บุงกีพิเศษครับ กระหึ่มครับ แป๊บเดียวบูมบูมบูมครับ สะใจนะฮะ ครับเราอยู่บนเจ้า Hitachi ZX 200-1 บูมยาวนะฮะ มาฟังเสียงคำรามของเครื่องยนต์ Isuzu 6BG ครับ Direct Injection ครับ 145 แรงม้าครับสำหรับตัว2 ต่อ 0 R 200-1 ครับ เสียงฟังเสียงครับ เครื่องยนต์จะไม่ต่างกับตัว 5G นะฮะ Direct เหมือนกันครับ ลักษณะคล้ายๆกันครับ แต่แรงม้าจะน้อยกว่านะฮะ ตัวนี้อยู่ที่ 145 แรงม้าครับ ที่ 2,000 รอบต่อนาทีครับ ส่วนตัว 5G กับ 6G จะอยู่ที่ 165 แรงม้านะฮะ ตัวนี้จะเป็นสเปคญี่ปุ่นนะฮะฐานผลิตอยู่ที่ญี่ปุ่นครับสำหรับ ZX 200-1 นะฮะ ถ้ามาเป็นตัวรุ่น 3 ที่เป็นเครื่องยนต์ Isuzu 4HK 1X จะอยู่ที่ฐานผลิตอยู่ที่อินโดนีเซียแล้วนะฮะ